บอยศิริชัยสุดทน ขอร้องวัยรุ่นที่ทะเลาะวิวาทกันหน้าเวที เลิกก่อความวุ่นวาย ขอร้องให้ได้ลำซอดแจ้ง เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยแสดงอยู่ที่วัดสระกำแพงอำเภอปทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษการจัดงานเทื่อนี้ก็มีประชาชนเข้ามาเบิ่งหมอลำบอยศิริชัยจนแน่นเวที กำหนดการก็คือแสดงสอดแจ้ง แต่มีเหตุการณ์ที่วัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันหน้าเวทีอยู่ตลอดจนบอยศิริชัยออกมาขอร้องคนที่มาทะเลาะวิวาทกันขอให้ไปทะเลาะวิวาททางอื่น และคณะผู้จัดงานได้ขึ้นมาเทิงเวทีขอร้องกันให้เลิกทะเลาะวิวาทถ้าไผ มีเหตุทะเลาะวิวาทกันจนหมอลำแสดงบ่ได้สิให้จ่ายค่าหมอลำจั่งเฮ็ดให้เหตุการณ์สงบลง จนแสดงต่อได้จนสอดแจ้งคาตาสำหรับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรมาติดตามบางช่วงบางตอนรับชมได้เลยนะครับ
จะน้อยยากไรตำรวจมาสั่งเลิกปฏิวัติเป็นย้อนหมอลำอยากเลิกอีกซะ จะไม่ยากง่ายยากค่ะเอาพี่น้องผู้ใดมากวนยับเข้ามาซ่อนเข้ามาครับ ไปซะเด้อไปซะขันกันขึ้นมาสิบมวนน้ำมูเนี่ยมูเจ้าเมื่อบ้านซะให้เหลือไว้จะผู้มวนซะข่อยขอลองหลายๆให้ข่อยล้ำสอดแจ้งซะตัวใหญ่ข่อยล้ำสอดแจ้งซะ เอาบ่มีอีกแล้วล่ะบัดนี้เอาเลยครับเอาล้ำเลยเฮา เฮากับท่านนาทีหมอลำผู้ฟังกับท่านนาที
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ คือกติกาตกลงกันตั้งแต่เมื่อวานที่ผมแจ้งกันผู้ใดมาเมื่อวานที่ฟังกันหูเรื่อง งานมื้อนี้จัดขึ้นได้สามคืนนี่มันบ่แม่นว่า สิเฮ็ดกันเล่นๆแล้วหมู่เจ้ามาตีกันให้งานมันเลิกข่อยรับบ่ได้ ผมขอจังซี่ ขอแบบ ลูกผู้ชายกันแฟ่ๆคนอุทุมพรคนศรีสะเกษนำกัน ถ้าแม่นหมู่เจ้ากล้าตีกันเจ้าก็ต้องกล้าจ่ายค่าหมอลำในมือนี้ เวลาขึ้นโรงพักให้มันเก่งๆคือจังเวลาตีกันตอนนี้ กติกานับจากนี้เป็นต้นไป บุคคลใดทะเลาะวิวาทภายในวัดสักกำแพง ไม่ว่าคุณจะก่อการทะเลาะวิวาทหนึ่งสองสามสี่ห้าคุณต้องร่วมกันรับผิดชอบค่าหมอลำทั้งหมดทุกบาท ผมไม่สนหน้าใครเป็นหน้าใครผมขอแค่ว่าคุณเสียค่าบัตรทุกคนเท่ากันทำบุญหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอย่าถือกรรมสิทธิ์เหนือเพื่อน เก้าอี้ขอความกรุณานะครับเก้าอี้ให้เก็บเก้าอี้ซ้อนกันก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับผมในฐานะผู้ประสานงานในการจัดงานในวันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาสนุกร่วมกันแต่กติกาก็คือให้พวกเราสามัคคีกันเฮ้าค้นอุทุมพรค้นศรีสะเกษน้ำกันให้สามัคคีกันปรบมือดังๆ
ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งของหมอลำคณะใจเกินร้อยบอยศิริชัย ที่ไปแสดงที่อุทุมพรพิสัยจังหวัด ศรีสะเกษหลังจากคืนวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แสดงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ก็มาเลิกกลางคันสร้างความบ่พอใจให้กับแฟนๆที่เขามาเบิ่งหมอลำจนเกิดความวุ่นวายหน้าเวที คืนที่ผ่านมาก็แสดงได้สอดแจ้งถึงมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทแน่ก็เป็นกำลังใจให้หัวหน้าบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยในการไปแสดงงานในที่ต่างๆก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ขึ้นอยู่เรื่อยๆสำหรับมื้อนี้วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอยศิริชัยแสดงอยู่ที่บขสอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญไผแฟนแฟนคลับของหัวหน้าบอยศิริชัยก็ไปให้เป็นกำลังใจให้ได้ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ